สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่อง ModernLaw Academy กันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาต่อกันที่มาตรา หนึ่งร้อยสอง ถึงมาตรา หนึ่งร้อยหก ของประมวลกฎหมายอาญาค่ะ มาตรา หนึ่งร้อยสอง ความผิดลหุโทษ คือความผิดซึ่งต้องระวางโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือน หรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ความผิดลหุโทษเกี่ยวข้องกับหลักกฎหมายอื่นๆ ดังนี้ค่ะ นอกจากประมวลกฎหมายนี้แล้ว ความผิดในกฎหมายใดที่มีระวางโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือน หรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท ถือเป็นความผิดลหุโทษด้วย โดยใช้ผ่านมาตรา สิบเจ็ด เช่น บางความผิดตามพระราชบัญญัติจราจรทางบก พศสองห้าสองสอง ความผิดลหุโทษนั้นเป็นความผิดยอมความไม่ได้ พนักงานสอบสวนจึงมีอำนาจสอบสวนโดยไม่ต้องมีคำร้องทุกข์ตามปวิอาญามาตรา หนึ่งสองหนึ่ง พนักงานสอบสวนมีอำนาจเปรียบเทียบปรับความผิดลหุโทษได้โดยไม่ต้องส่งสำนวนไปยังพนักงานอัยการเพื่อยื่นฟ้องตามปวิอาญามาตรา สามสิบเจ็ด พนักงานสอบสวนไม่มีอำนาจขอฝากขังผู้กระทำความผิดลหุโทษ ทำได้เพียงควบคุมตัวเพื่อที่จะถามชื่อที่อยู่และคำให้การเท่านั้นตามปวิอาญามาตรา แปดสิบเจ็ด ความผิดลหุโทษมีอายุความเพียงหนึ่งปีตามมาตรา เก้าสิบห้า อนุ ห้า ข้อผิดพลาดส่วนใหญ่ในการฟ้องเกิดขึ้นเมื่อกระทำร่วมกับความผิดฐานอื่นๆ เช่น พาอาวุธไปในเมืองแล้วแทงผู้ตาย อีกสามปีต่อมาจับผู้ต้องหาได้จึงฟ้องทั้งลหุโทษและฐานฆ่าผู้อื่น เช่นนี้ในส่วนลหุโทษฟ้องไม่ได้เนื่องจากขาดอายุความแล้ว ศาลต้องพิพากษายกฟ้องข้อหาลหุโทษ แม้จะได้รับโทษจำคุกจริงๆในในคดีความผิดลหุโทษมาแล้ว ศาลก็ยังรอการลงโทษหรือก็รอการกำหนดโทษได้ตามมาตรา ห้าสิบหก ไม่ว่าจะกระทำความผิดในคดีก่อนหรือคดีหลัง หากเป็นความผิดลหุโทษ ศาลไม่อาจเพิ่มโทษจำเลยได้ตามมาตรา เก้าสิบสี่ มาตรา หนึ่งร้อยสาม บทบัญญัติในลักษณะหนึ่ง ให้ใช้ในกรณีแห่งความผิดลหุโทษด้วย เว้นแต่ที่บัญญัติไว้ในสามมาตราต่อไปนี้ บทบัญญัติในลักษณะที่หนึ่งที่ใช้กับความผิดลหุโทษก็เช่น สำคัญผิด ตัวการผู้ใช้ ยกเว้นเรื่องเจตนา พยายามกระทำผิดและผู้สนับสนุนค่ะมาตรา หนึ่งร้อยสี่ การกระทำความผิดลหุโทษตามประมวลกฎหมายนี้ แม้กระทำโดยไม่มีเจตนาก็เป็นความผิด เว้นแต่ตามบทบัญญัติความผิดนั้นจะมีความบัญญัติให้เห็นเป็นอย่างอื่น ความผิดลหุโทษฐานใดที่ต้องมีเจตนาต้องดูองค์ประกอบในส่วนของการกระทำเป็นหลัก ไม่ใช่ดูคุณสมบัติผู้กระทำเช่น ฐานเสพสุราหรือของเมาอย่างอื่นจนเป็นเหตุให้ตนเมา แม้เจตนาเสพแต่การกระทำคือประพฤติวุ่นวายหรือครองสติไม่ได้ ซึ่งไม่จำต้องมีเจตนาถือว่าเป็นความผิดที่ไม่ต้องการเจตนา หรือฐานปล่อยปละละเลยให้กระบือของตนเข้าไปกินต้นข้าวในนาของผู้อื่น แม้ไม่มีเจตนาใดๆก็เป็นความผิดตามมาตรา สามเก้าห้า ตามฎีกาที่ เจ็ดสองหกทับสองสี่แปดสี่ ค่ะ มีบางกรณีที่มีทั้งเจตนาและไม่ต้องมีเจตนาอยู่ในมาตราเดียวกัน เช่น มาตรา สามเจ็ดสอง ถ้าเป็นการทะเลาะกันอย่างอื้ออึงก็ต้องมีเจตนา แต่ถ้ากระทำโดยประการอื่นใดไม่ต้องมีเจตนา หรือ มาตรา สามแปดหก ในส่วนของเจตนามีการ มีเฉพาะการขุดปลูกปักหรือวางส่วนละเลยไม่แสดงสัญญาณไม่ต้องมีเจตนา มาตรา สามแปดเก้า กระทำด้วยประการใดๆ ให้ของแข็งตกลงไปหรือกระทำด้วยประการใดๆให้ของเปรอะเปื้อนไม่ต้องมีเจตนา แต่การแกล้งทำให้ของโสโครกเป็นที่เดือดร้อนรำคาญต้องมีเจตนา ตัวอย่าง ความผิดที่ต้องมีเจตนานะคะ เช่นความผิดฐานแกล้งบอกชื่อหรือที่อยู่อันเป็นเท็จตามมาตรา สามหกเจ็ด ฐานขัดคำสั่งเจ้าพนักงานตามมาตรา สามหกแปด ฐานพาอาวุธไปในเมืองโดยไม่มีเหตุสมควรตามมาตรา สามเจ็ดหนึ่ง ฐานทำร้ายผู้อื่น ตามมาตรา สามเก้าหนึ่ง ค่ะ ฐานทำให้ผู้อื่นเกิดความกลัวหรือความตกใจโดยการขู่เข็ญตามมาตรา สามเก้าสอง หรือฐานดูหมิ่นซึ่งหน้าตามมาตรา สามเก้าสาม ค่ะ มาตรา หนึ่งร้อยห้า ผู้ใดพยายามกระทำความผิดลหุโทษ ผู้นั้นไม่ต้องรับโทษ ความผิดลหุโทษใดที่ต้องอาศัยเจตนาจึงจะเป็นความผิด มีพยายามกระทำผิดได้ เช่น ฐานทำให้ผู้อื่นเกิดความกลัวหรือความตกใจโดยการขู่เข็ญตามมาตรา สามเก้าสอง เมื่อเจตนาขู่เข็ญแล้วแต่ผู้อื่นไม่กลัวก็เป็นพยายามกระทำความผิด มีตัวอย่างฎีกาเรื่องหนึ่งศาลฎีกาวินิจฉัยว่า จำเลยถือมีดตรงเข้ามาจะแทงผู้เสียหาย ผู้เสียหายว่าผมไม่สู้และวิ่งหนี แสดงว่าเกิดความกลัว ผิดสำเร็จตามมาตรานี้และผิดพยายามฐานทำร้ายร่างกายตามมาตรา สองเก้าห้า มาตรา แปดสิบ ถือเป็น ความผิดกรรมเดียวหลายบทตามฎีกาที่ สี่สิบทับสองห้าศูนย์เก้า ค่ะ มาตรา หนึ่งร้อยหก ผู้สนับสนุนในความผิดลหุโทษไม่ต้องรับโทษ เป็นข้อยกเว้นบทบัญญัติลักษณะหนึ่ง เช่น นายกให้นายขอยืมมีดปลายแหลมไป โดยทราบว่านายขอจะไปขู่เข็ญนายค นายกก็ผิดฐานเป็นผู้สนับสนุนแต่ไม่ต้องรับโทษ แต่ถ้าสนับสนุนแล้ว นายขอไม่ไปขู่เข็ญนายกก็ไม่ใช่ผู้สนับสนุน จึงไม่มีความผิดใดๆค่ะ สำหรับคลิปนี้วันนี้ก็ลากันไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ